หรือ Senior Safety Officer แต่ตอนนี้เราคืออะไรเราเป็นจปวิชาชีพก็คือระยะสั้นระยะสั้นจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะสะสมไม่ว่าเป็นความรู้ประสบการณ์หรืออื่นๆเพื่อที่จะวิ่งข้ามไปสู่หัวหน้าส่วนและอีกกี่ปีเราถึงจะเป็นผู้จัดการได้แสดงว่าพอเรารู้ตัวอย่างนี้ปั๊บกำหนดระยะสั้น1ปีระยะกลาง3ปีและก็ระยะยาว10ปีได้นะใน5ปีขึ้นไปเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรจากนั้นเราจะใช้กลยุทธ์ไหนนั่นเองครับอาจารย์
อืม
แต่ถ้าเอาตัวอย่างผมเลยนะครับนี่ไงพอผมทำงาน TPI ใช่ไหมอาจารย์ผมอยู่ TPI คือระยะสั้นเนี่ยปีแรกก็คืออะไรครับผมอยากได้ <laughs> อะไรเป้าหมายผมแรกคือเรื่องของการเงิน <laughs> ผมก็ไปหางานที่มีรายได้และก็มีความท้าทายด้านการเงิน ความท้าทายด้านการงาน ก็คือไปที่ทางระยองแล้วก็มีนะครับมีค่าตอบแทนที่เหมาะสมผมก็ได้ไปนะก็คือระยะสั้นสมัครปั๊บก็สัมภาษณ์ไปแข่งขันกันไปก็ได้ตามเป้าหมายจากนั้นก็เงยหน้าขึ้น อยากเป็นหัวหน้าส่วนใช่ไหมหัวหน้าส่วนก็น่าจะเป็นจบปริญญาโทนะผมก็ไปเรียนปริญญาโทตามที่ผมเคยเล่าเนาะจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นจากนั้นเงยหน้าขึ้นอีกทีสิ
ครับครับ
อ๋ออยากเป็นผู้จัดการแล้วเนี่ยผู้จัดการก็น่าจะอะไรอีกก็ต้องหาความรู้ประสบการณ์ก็ไปเรียนโน่นเรียนนี้สารพัดเพื่อมาเวลาเราไปสัมภาษณ์งานเขามักจะถามว่าการที่คุณมาสัมภาษณ์เป็นผู้จัดการเนี่ยทุกวันนี้คุณเป็นแค่หัวหน้าส่วนเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะเอาอะไรมาสู้เขา เห็นไหมครับ
อืม
เราก็ต้องเอาคำตอบที่เราไปเตรียมไว้เนี่ยไปว่าโอ้ผมผ่านประสบการณ์ผมจบปริญญาโทผมจบโน่นจบนี่และผมผ่านอะไรมา ก็เล่าให้เขาฟังก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เราเตรียมไว้
ครับ มีคอมเมนต์ มีช่องแชทนะครับอ๋อช่องแชทบอกว่าเยี่ยมเลยครับอธิบายเห็นภาพเลยครับนี่แหละคนมีประสบการณ์นั่น อาจารย์วินัย
พูดไม่ออกเลยไปเชียร์น้อง ไปเชียร์น้องเทนนิสก่อน <laughs> นึกว่าเขาเก่งมาก
ไปเชียร์น้องเทนนิสนะครับอาจารย์วินัย อาจารย์สนิทเขิน
อาจารย์จะเบรกตอนไหนบอกผมนะผมไม่
ไม่หัวเราะด้วย
ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วอ่ะต่อไปครับขยายความคำว่ากลยุทธ์ของเราสู่งานความปลอดภัยนิดนึง
ครับผม
กลยุทธ์หรือ strategy นะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะถ้าเราเข้าใจเรื่องของกลยุทธ์นะก็เหมือนที่อาจารย์เสกถามผมแล้วว่า ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจำเป็นต้องมีครบ3อันไหมมีด้านเดียวไหมก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วว่า เส้นทางของผมแบบนี้ผมมีทั้ง3ด้านเลยผมไม่ได้โกหกนะครับผมย้ำเลยว่าผมมาตามนี้จริงๆนะว่าเส้นทางการเดินแล้วก็เส้นทางของชีวิตผมผ่านตรงนั้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้จริงๆนะครับประสบความสำเร็จตามอาชีพผมนะย้ำนิดนึง
ตามที่ตั้งใจไว้อย่างนี้แล้วพูดอย่างนี้แล้วกันนะอาจารย์
โอเคละ ใช่ใช่ ตามที่ตั้งใจไว้ไม่ได้พูดตามหลักการอย่างเดียวแต่เอานี้มาแนะนำเพื่อให้ทุกคนมองว่า ทุกคนสามารถตั้งได้และเดินตามมันถ้ามันไม่ได้วันนี้เดือนหน้ามันต้องได้ปีหน้ามันต้องได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือนตำแหน่ง
อืม ครับ
เดือนตำแหน่งหรือว่าของอาชีพใหม่ๆที่เราอยากเป็นอยากไปนะครับ เอา ส่งกำลังใจให้กับคนที่กำลังเอาไงดีว่าจะลาออกไหม จะสู้ต่อไหมหรืออยากเป็นไหมจปบางคนเอาตรงนี้นิดนึง
ครับ
มีผู้บริหารถามน้องๆจปผมนะผมเคยผลักดันให้เป็นหัวหน้าส่วน
ครับ
เขาถามจปว่าทำไมถึงมาอยากเป็นผู้บริหารนะ ทำไมถึงมาอยากเป็นผู้จัดการน่ะน้องเขามาเล่าให้ผมฟังน้องผมก็ถามว่าแล้วตอบยังไงอ่ะ ก็ไม่ได้ตอบหรอกแต่ว่า แล้วน้องคิดยังไงที่อยากเป็นล่ะ ที่ทุกวันนี้ใครบ้างมาทำงานเล่นๆใครบ้างมาทำงาน CSR อย่างเดียวใครบ้างมาทำงานไปวันๆทุกคนก็มาทำงานหาเงินใช่ไหม
อืม
แล้วเงินมันมาจากไหนล่ะมัน
ต้องการความก้าวหน้าใช่ไหมอาจารย์
ใช่เงิน มันก็มาจากความก้าวหน้าของตำแหน่งงานมาจากความสามารถเราวันนี้ทำงานมา 5-6 ปีแล้วไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสามารถเราก็เห็นคนอื่นมีตำแหน่งแล้วก็มีโอกาสทางเรื่องของการอะไรครับเรื่องรายได้เรื่องขององค์อื่นไม่ใช่ว่าจะซีเรียสเรื่องเงินหรอกแต่หมายว่าคนเราก็ต้องการความก้าวหน้าทำไมไม่ตอบอย่างนั้นไปล่ะ <laughs> แต่ผมเข้าใจว่าผู้บริหารท่านนั้นน่าจะหมายถึงว่ารู้ไหมว่าการเป็นผู้บริหารน่ะมันเหนื่อย ใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าผมก็เคยเป็นเพราะว่ามันเหนื่อยมันต้องคิดมันต้องแก้ปัญหาสารพัดแต่ทุกคนก็ทำได้นี่ไม่ใช่ว่า ไปปิดกั้นไปปิดบังว่าทุกคนอย่ามาเป็นผู้บริหารนะเป็นได้คนเดียวเหรอไม่ใช่หรอกทุกคนก็เป็นได้นะครับนะก็เพียงว่าเราอยากเป็นถึงระดับไหนเช่นเองนะครับ อันนี้ ผมเริ่มบ่นออกนอกลู่นอกทางไปแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> โอเคต่อไปเรื่องของกลยุทธ์นะกลยุทธ์ที่องค์กรนะครับน้องๆลองหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเนาะก็คือ กลยุทธ์ที่องค์กรทุกองค์กรมักจะมีเขาจะแบ่งเป็น3ระดับครับนะระดับคือระดับแรกคือระดับฟังก์ชันระดับ business หรือระดับ corporate หรือว่าพูดใหม่คือระดับ corporate คือเป็นระดับใหญ่สุด เป็นระดับขององค์กรที่ผู้บริหารมักจะคิดกันเขาจะมองว่าปีนี้เขาจะไป มียอดขายเท่าไหร่ vision ของเขาเขาจะเติบโตแค่ไหนเขาจะเป็นระดับเอเชียนะหรือถ้ามองในแง่ของ accident เขาจะ zero accident ภายในปีไหนนี่คือระดับ corporate ก็คือระดับอะไรครับระดับองค์กร คำว่าองค์กรหมายถึงระดับนายจ้างนะครับระดับ CEO ที่เขาคุยกันถ้าบริษัทไหนมีเขาเรียกเป็นกรุ๊ปหรือบริษัทไหนที่เข้าตลาดทรัพย์เขาจะมีอะไรครับ เขาจะมีประธานบริษัทมี CEO มีคณะกรรมการนะครับมีผู้ถือหุ้นมาร่วมประชุมด้วยว่าปีนี้กลยุทธ์ระดับองค์กรของคุณอ่ะ คุณต้องการนะสร้างให้ผู้ถือหุ้นนะมีปันผล หุ้นของคุณจะราคาเท่าไหร่เขามองแบบนี้เลยก็คือระดับองค์กรนะจากนั้นครับนะจากนั้นก็ต้องสื่อสารหรือว่า deploy ถ่ายทอดลงมาสู่อะไรครับสู่ระดับ business business นี้หมายถึงคือระดับธุรกิจลงมานะมักจะเป็นในตำแหน่งของผู้จัดการ นะผู้จัดการต้องเอาอะไรครับเอาวิสัยทัศน์เอาพันธกิจเอาวัตถุประสงค์ที่ CEO เนี่ยได้ประกาศไว้ว่าจะไปโน่นไปนี่เป็นโน่นเป็นนี่เอาออกมาเป็นแผนงานนะครับนะออกมาเป็นกลยุทธ์ระดับ business ก็คือระดับนะแต่ถ้าเป็นธุรกิจบางธุรกิจเช่นโอสถสภานะครับบริษัทไหนที่เป็นกรุ๊ปพวกนี้เขาก็จะมีอะไรครับเป็นลายสินค้านะสินค้าประเภท A ประเภท B ประเภท D เขาเรียกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น business นะครับสำนักงานใหญ่เป็น corporate แต่ถ้าเป็นสินค้ารายย่อยก็คือระดับ business ไปจากนั้นครับก็จะลงสู่หน้างานคือระดับฟังก์ชันก็จะนึกถึงน้องๆนะครับพนักงานหัวหน้างานวิศวกรสิ่งเหล่านี้ถือว่าอะไรครับเป็นกลยุทธ์เช่นเดียวกันเห็นไหมครับจะบอกได้ว่ากลยุทธ์มี3ระดับ นะระดับ corporate คือระดับนายจ้างนะระดับ CEO ต่างๆนะครับอันที่2คือระดับผู้จัดการคือระดับ business ระดับ GM ที่ต้องคุยกันนะครับอันดับสุดท้ายคือระดับฟังก์ชันที่จะต้องเอานโยบายเอาแผนงานเอาวิธีการของนายจ้างประกาศไว้สู่การปฏิบัติให้มันเกิดผลนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องรู้จักนะเวลาเขาคุยกันว่า corporate strategy business strategy คืออะไรให้มองภาพให้ออกว่าตั้งแต่องค์กร business แล้วก็ฟังก์ชันนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างของ Safety อีกทีหนึ่งนะอันนี้คือมองในแง่ของภาพรวมก่อนนะครับจากนั้นครับเวลาการทำกลยุทธ์ เมื่อเขาจะทำกลยุทธ์ผู้บริหารจะทำกลยุทธ์เขามีขั้นตอนเขามีวิธีการยังไงบ้างนะครับนะเขาก็เริ่มตั้งแต่ของเรื่องอะไรครับการวิเคราะห์ปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกประเด็นอะไรบ้างที่จะมีผลกระทบต่อการกำหนดกลยุทธ์ นะปัจจัยภายนอกก็เรื่องอะไรครับการเมืองเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีกฎหมายสิ่งเหล่านี้ลองไปวิเคราะห์ดูซิ ไปวิเคราะห์ดูซิว่ามันเป็นปัจจัยเชิงลบหรือเชิงบวกคล้ายๆเราวิเคราะห์บริบทองค์กรใน ของ ISO แต่อันนี้คือของธุรกิจก็วิเคราะห์คล้ายๆกันคือวิเคราะห์เพื่อให้รู้ว่าอะไรครับตอนนี้มีปัจจัยภายนอกนะอะไรบ้างที่ส่งผลกระทบก่อนที่จะกำหนดกลยุทธ์นะเราต้องรู้จักตัวเขาก่อนนะภายนอกภายใน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นประเด็นที่เราควบคุมยาก นะเราแก้ไขไม่ได้แต่เราก็ต้องควบคุมมันนะเท่าที่เราจะทำได้เช่นเรื่องการเมืองเราควบคุมได้ไหมอาจารย์ก็เท่าที่จะทำได้เนาะก็คือต้องติดตามข่าวสาร
ครับ ใช่ครับ
นะครับนะต้องติดตามข่าวสารต้องไป ทำสร้างสายป่านสร้างเส้นสายบ้างเพื่อให้รู้จักกับนายกบ้าง โอเคต่อไปครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือเราต้องวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนก็คือวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในของเราตัวนี้เราขาดไม่ได้เลยนะ
อืม
การที่เราจะกำหนดไปแข่งขันกับใครนะเพื่อที่เราจะลดอุบัติเหตุเพื่อเราจะขายสินค้าได้ขาดไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้ตัวเราว่าเราเก่งด้านไหน นะมีอุปสรรคอะไรนะครับนะมีจุดอ่อนอะไรมีเทคโนโลยีหรือเปล่าไม่ใช่สร้างโรงงานมา40ปี50ปีคือจุดแข็งไม่ใช่นะหลายคนบอกว่าสร้างโรงงานมา40ปีคือจุดแข็งไม่จริงนะครับอาจจะเป็นจุดอ่อนก็ได้ แล้วแต่มุมมองนะครับนะนั่นต้องมองให้ดีว่าจุดแข็งคืออะไรจุดแข็งคือคนอื่นไม่มีคู่แข่งไม่มีแต่เรามี เช่นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะความรู้ประสบการณ์คนอื่นไม่มีแต่เรามีถือว่าเป็นจุดแข็งส่วนจุดอ่อนก็คืออะไรครับสิ่งที่เป็นอะไรครับสิ่งที่เราไม่มีนั่นเองเราเป็นอะไรครับเรามีน้อยเช่นงบประมาณทรัพยากรไม่เพียงพอนะประมาณนี้เนาะ จากนั้นครับก็ทำการกำหนดเป้าหมายซะว่าองค์กรจะไปตรงไหนจะไป zero accident ภายในกี่ปีนะจะค้าขายกำไรใจไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็เขียนไปจากนั้นก็ต้องกำหนดกลยุทธ์นี่ครับกลยุทธ์จะมาหลังจากการกำหนดเป้าหมายนะครับไม่ใช่ว่ากำหนดกลยุทธ์เรียบร้อยแล้วไปกำหนดเป้าหมายนะไม่ใช่นะ
อืมอืมอืม
นี่อันนี้คือระดับองค์กรต้องกำหนดเป้าหมายก่อนถึงจะได้กลยุทธ์ นะครับนะเพื่อที่ทำไปแล้วเป้าหมายคืออะไรอ๋อต้องการไปสู่ zero accident ต้องการประกวดโรงงานระดับนานาชาติระดับอะไรครับระดับประเทศภายในปีนี้ให้ได้ทุกโรงงานในสาขาเลยก็ตั้งไว้นะครับ จากนั้นก็นำกลยุทธ์ไปปฏิบัติและมีการติดตามควบคุมผลนะสไลด์นี้ผมเอามาให้ ผู้ฟังเพื่อให้รู้ว่าอะไรครับเราต้องรู้ที่มาที่ไปของการกำหนดกลยุทธ์ถ้าเป็นด้าน safety ล่ะ ด้าน safety ทำได้ไหมครับจากการที่ผมเข้าไปอยู่ในวงการของผู้บริหาร ผู้บริหารก็เขาก็จะถามผมอ่ะ ว่าปีนี้คุณลองวิเคราะห์จุดแอ่งจุดแข็งจุดอ่อนของหน่วยงานความปลอดภัยสิหรืองานด้านความปลอดภัยขององค์กรเราสิแล้วมานำเสนอสิจากนั้นคุณช่วยตั้งเป้าหมายหน่อยสิ ถ้าเราตั้งเป้าหมายไม่ท้าทายหรือตั้งเป้าหมายแบบ basic เขาก็ตีกลับมา คุณวิเคราะห์ยังไงนี่อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะจากนั้นเขาก็ถามผมต่อว่าปีนี้คุณจะใช้กลยุทธ์อะไร ถ้าผมบอกว่าเป้าหมายปีนี้ผมจะขอ zero accident ทุก17โรงงานขอโทษทีผมมี11สาขามี17จป11โรงงานเนี่ยผม zero accident ภายใน3ปี ผู้บริหารก็ถามว่าคุณจะมีกลยุทธ์อะไรเขาก็ถามงี้ใช่ไหมครับนะ
อาจารย์ครับขออนุญาตสอบถามครับ ที่อาจารย์บอกว่าวิเคราะห์ ก่อนที่จะมาถึงจุด ถึงการวางเป้าหมาย เป้าประสงค์เนี่ยก็คือไอ้ตัวนี้ที่เราเรียกว่า SWOT analysis นี่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องก็จะมีขยายความอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงถูกต้องครับอาจารย์ถูกต้องครับในหัวข้อที่จุดแข็งจุดอ่อนหรือว่าโอกาสหรืออุปสรรคก็คือการวิเคราะห์
อ๋อ
SWOT นั่นเองแต่ถ้าในภาพรวมก็คือผู้บริหารเขาต้องวิเคราะห์ตั้งแต่วิสัยทัศน์พันธกิจภารกิจของเขาอ่ะนโยบายนะครับก็คือวิเคราะห์ SWOT ไปด้วยนะ
อย่างอาจารย์ครับอย่าง จริงๆแล้ว มีไหมครับที่แบบว่าองค์กรก็คือในระดับ corporate ใหญ่ๆเนี่ย เขาวางจุดมุ่งหมายไว้ให้เราเลย ก็ไม่ได้สนใจแหละว่าเราจะ มีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงแต่ก็การบ้านสำหรับคนที่ดูแลในส่วนงาน safety ก็คือคุณต้องทำให้ได้ตามนี้ มีไหมอย่างนี้ไหมกลับด้านกัน
จริง ถ้าผมย้อนไปบริษัทแรกบริษัทที่สองเป็นอย่างนั้นจริงครับเพราะว่าสมัยนั้นระบบพวก 45,001 ระบบ 14,000 ด้านงานด้าน safety งานด้านสิ่งแวดล้อมเขาจะแยกออกไปเลยหมายถึงว่าไม่มีระบบแล้วก็เขาไม่ได้เอา safety มาเป็นกลยุทธ์องค์กร
อืม
จริงครับเข้าไปปุ๊บก็ทำเลยเนี่ยเขาตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว Zero Accident
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่า Zero Accident มันมาจากตรงไหนใครวิเคราะห์ทำไมต้องทำให้ได้ปีนี้ทำไมต้องทำให้ได้10ล้าน10 ล้านชั่วโมงภายใน3ปีอะไรเงี้ย
อืม
อันนั้นเขากำหนดให้เรียบร้อยแล้วแต่พอผมมาอยู่ในบริษัทล่าสุดบริษัทกรุ๊ปของผมเนี่ย ตำแหน่งของผมมันได้ตำแหน่งของผมมันได้ไงอาจารย์แล้วก็บริษัทเขามีระบบพอมีระบบปุ๊บมันถูกบังคับว่าคุณต้องผ่านให้ผู้บริหารวิเคราะห์
อ๋อ
ต้องบอกว่า
วิเคราะห์เป้าหมายขององค์กรก่อน
บังเอิ ญว่าระบบมันถูกผลักดัน ถามว่าระบบ 9,000 IATF ก็มีปัญหาเหมือนกันตอนแรกๆเวลา ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเดิมมันจะไม่มีการวิเคราะห์ 4.1 เนาะบริบทองค์กร เช่นเดียวกันครับก็มีปัญหาเหมือนกันคือเขาจะไม่เอาด้านคุณภาพด้าน
ครับ
safety ด้านสิ่งแวดล้อมมาวิเคราะห์ตอนทำ กลยุทธ์แต่พอเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเวอร์ชั่นใหม่ 4.1 เขาถามเลยว่าไหนล่ะหลักฐานการวิเคราะห์บริบทองค์กรก็คือตรงนี้แหละครับนะดังนั้นด้าน safety ก็เลยถูกเข้าไปโดยอัตโนมัติทันทีครับ
อืม ครับ
แต่ถามว่าน้องๆถามว่าวันนี้น้องๆสมมติว่าน้องบ้องน้องๆจปอยู่คนเดียวอาจารย์ฟังอาจารย์แบบนี้หนูจะขออนุญาตเข้าไปเป็นที่ประชุมกับผู้บริหารได้ไหม
คุณครับอาจารย์ อืมอืมอืม
<laughs> ก็ลองถามดูหรือว่าฝากถ้าไม่ได้เข้าไปก็ฝากแล้วกันเนาะบางทีก็มันก็พูดยากเนาะอาจารย์ว่าบางครั้งเขาก็ อาจจะไม่ให้จปหรือว่าวิศวกรหรือว่าตำแหน่งอย่าง